ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องพระลึกลับราคาถูกนะครับผมใน อี พี ที่หกสิบหกนะครับผม ครับราคารายการละห้าร้อยบาทนะครับผมเช่นเดิมนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแต่ถ้าสะดวกโอนนะครับผมสามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับผม สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับนี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับผมหรือจะแอดไลน์ดีนะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรเร่งด่วนก็เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก เช่นเดียวกันนะครับ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมแล้วก็ไปชมกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับผม รายการที่หนึ่งนะครับผมนี่นะครับจะเป็นนี่เลยครับเหรียญนะครับ หลวงปู่อะไรผมจำไม่ได้นะพี่นี่นะครับ เป็นเหรียญนะผมรายการที่หนึ่งนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงนะครับผมนี่นะครับ นะครับวัดหนองกระโดนนะครับผมเหรียญหลวงพ่อพวงนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับผมสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สองนะพี่รายการที่สองนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะพี่ เป็นพระสมเด็จนะผมเก่าๆนะครับ สวยๆเลยนะครับผม รายการที่สองนะครับรายการนี้นะครับผมหลังนะครับนี่นะครับเป็นไม้กระดานนะพี่ หลังแผ่นไม้กระดานขึ้นชัดเจนนะครับ ต่อไปรายการที่สามนะผมรายการที่สามนะผมจะเป็นพระอุปคุตนะครับผม เลี่ยมมาแบบนี้นะครับคล้ายๆกระเช้านะพี่เลี่ยมมาสวยงามนะครับ นี่นะครับเก่าๆสวยๆนะครับรายการที่สามนะครับพระอุปคุตนะครับ นี่นะครับผม เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สี่นะพี่ รายการที่สี่นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเหรียญทรงข้าวหลามตัดนะครับผมสวยงามนะครับคมเลยนะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับผมจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผม นี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรายการที่ห้านะครับ นี่ครับผม เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะผมเม็ดแร่ขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่นะครับผม รายการละห้าร้อยบาทนะผมทุกรายการเลยนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่เจ็ดนะผมเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมรายการที่เจ็ดนะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกเลนมาแบบนี้นะผมสวยงามนะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะผมจะเป็นพระปิดตานะผมเก่าๆสวยๆเลยนะครับผมคาบขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับรายการที่แปดนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่เก้านะครับผม รายการที่เก้านะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเจริญพรบนนะครับผมเลี่ยมกรอบพลาสติกเลนนูนมาแบบนี้นะครับผมสวยงามนะครับ แกนกลางสีแดงนะครับผม นี่นะครับเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเจริญพรบนนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะผมจะเป็นนะครับหลวงพ่อโสธรนะพี่นี่นะครับ เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับรายการที่สิบนะครับ นี่นะครับผม เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมมีกิ่งนะครับด้านในนะครับ เดี๋ยวมีกิ่งนะครับผมรายการนี้นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับผมเป็นพระปิดตานะครับผม นี่นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระปิดตานะครับผม ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนนะครับผมรีบโทรรีบติดต่อได้เลยนะครับ ถ้าช้าอาจไม่ทันนะครับผม ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับผมก็จะเป็นนี้เลยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะครับ หูเชื่อมห่วงช่วมนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามนะผมเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับผม เป็นพระสมเด็จนะครับรายการที่สิบสามนะครับ นี่ครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รายการที่สิบสี่นะครับ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับ รายการละห้าร้อยบาทนะครับ ทุกรายการนะผม จัดส่งให้ฟรีนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะผม แต่ถ้าสะดวกโอนสามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ รายการที่สิบห้านะผมเป็นพระปิดตานะผมจะเลี่ยมมาแบบนี้นะครับ เป็นพระปิดตานะผมสวยงามนะครับ เก่าๆนะครับ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะผมก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะผมเจริญพรบนนะครับ นี่นะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมานะครับผมแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะผมจะเป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับผม นี่นะครับ นี่นะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดนะผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะผมเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะผมจะเป็นนี่เลยครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับผม เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ รายการนี้นะครับ รายการที่สิบเก้านะครับ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับผม รายการที่ยี่สิบนะผมก็จะเป็นนี่นะครับ รูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อพรหมนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะผมรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการนี้นะครับ นี่นะครับผมมีโค้ดนะครับระฆังแบบนี้นะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะผมก็จะเป็นนะครับ หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับผม นี่นะเป็นเหรียญนะครับ หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกเลนมาแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผม ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับผมรายการที่ยี่สิบสองนะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อไปนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่ยี่สิบสามนะผมก็จะเป็นนี่เลยครับรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะผมรายการที่ยี่สิบสามนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่มีรอยจานด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับผม เป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อผางนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อผางนะครับผมรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่ยี่สิบห้านะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับผม เลี่ยมกรอบพลาสติกเลนนูนมาแบบนี้นะครับผมสวยงามนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับ นี่นะครับ ก็มีเพียงยี่สิบห้ารายการนะครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมนี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือจะแอดไลน์ดีนะครับศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกครับเบอร์โทรเร่งด่วนก็เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ